เพศนะเราก็ต้องร่วมงานกับท่านก็ว่าไป ก็กองคลังก็จัดเป็นทั้งหมดสองแผนกนะครับแผนกควบคุมแผนกคลังก็แผนกคลังอย่างที่ผมเล่าให้ฟังควบคุมก็ทำหน้าที่ตรวจสอบใบเบิกนะครับวางแผนการเสนอความต้องการ นะ ทั้งเรื่อง งานอาภรณ์ภัณฑ์สปสามนะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับสรรพาวุธ นะครับ ประมาณนี้นะแล้วก็มีส่วนบังคับบัญชา ตำแหน่งก็มีหัวหน้าแผนก อัตราพันโทนะครับนาวาโท เผื่อมีใครย้าย มีคนรู้จักก็คือตอนนี้ตำแหน่งมันว่างอยู่ ตำแหน่งหัวหน้าควบคุมว่างเผื่อ น้องๆมี คนที่อยากจะย้ายมา มีหัวหน้าที่อยากจะย้ายมามาขึ้นพันโทได้ นะครับ ว่างหนึ่งตำแหน่ง นะ รองก็ว่างนะรองผอกองก็ว่าง ตอนนี้ยังไม่มีใครลงนะครับ อ่ะเล่าต่อก็ ผมก็อยู่กองคลังเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นผมย้ายมาอยู่ขนขนส่ง คือในภาพของ การทำงานของกองคลังก็ ผู้บังคับบัญชาเขาอาจจะมองว่า ความเหมาะสมเนาะของคนที่จะเจริญก้าวหน้าเนี่ย ยังไม่มีนะครับก็เลยยังไม่ปรับใครลง ตอนนี้ก็ตำแหน่งว่างอยู่เป็นรองผอกองกับหัวหน้าควบคุม นะครับ เป็นรองจทส่งกำลังนะ ก็ งานส่งกำลังเนี่ยก็สปหนึ่งนะครับ กองคลังนะ ไม่ได้ดูแลเรื่องการ สนับสนุนการเลี้ยงดูในสนามนะครับเป็นหน้าที่ของหน่วย บัญชาการพัฒนานะครับก็ อันนี้เป็นเป็นภาพการส่งกำลังนะต้องแยกให้ออกระหว่าง หน่วยที่ปฏิบัติก็คือกองพารานะครับ กองพลาธิการนะเป็นผู้ปฏิบัติในการเลี้ยงดูแต่ งานเนี่ย จริงๆมันต้องเป็นพาราเนาะ แต่ไม่รู้เขาจัดมาอย่างนี้เนาะ คือกองคลังเนี่ยดูแค่เกี่ยวกับเรื่องเสื้อผ้าอาภรณ์ภัณฑ์น้ำมันสรรพาวุธแต่ในภาพของกองพลาคือการจัดเลี้ยงเดียว นะครับก็มีสองพื้นที่พื้นที่บกแจ้งแคนทีนนะครับแล้วก็การจัดเลี้ยงที่ต่างๆนะทุกคนก็เคยเห็นเนาะ โอเคตรงนี้มีใครสงสัยไหมครับ มีไหมมีไหมถามได้เลยครับ อ่ะมีใครยังไม่ได้กระบี่มั้ง มีไหม เอาเบิกไปยังครับ เบิกไปแล้วใช่ไหมครับ เอาแต่ยังไม่ครบวาระ เอ่อตรงนี้เราไปติดต่อนายทหารสอบกำลังของหน่วยเนาะกองกลางป่ะ ให้เขาติดตามว่าบางทีใบเบิกที่เราส่งมาเนี่ยของไม่มีในคลังนะ ทีนี้เขาก็ตัดบัญชีมันมีค้างจ่ายอยู่ เราไปติดตามนิดนึงเพราะว่าถ้าเราไม่ติดตามเนี่ย เราจะไม่ได้ของเพราะว่าคนที่เขาทำมาหลายงานนะ เราก็ต้องดูแลไอ้สิทธิต่างๆของเราว่าเรายังไม่ได้อะไรเนาะโอเคอ่ะว่าต่อนะครับ อ่ะ ส่งทางสพสองนะครับก็จะมีในส่วนของอสออจย ก็แบ่งเป็นอย่างที่ผมบอกสมุทขนส่ง แล้วก็พาราเครื่องแต่งกายก็มีสัญญาบัตรประจำพลทหาร ส่วนสบสี่เป็นก็เป็นสบตามโครงการที่ เราดำเนินการจัดหานะครับตรงนี้ อ่าก็ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับสายพาราก็ มีรายละเอียดตามนี้เลยเครื่องแต่งกายเครื่องประกอบน้ำเชื้อเพลิงสบสามคุณภัณฑ์ต่างๆสาวุธก็เป็นอาวุธปืนนะสิ่งอุปกรณ์ประเภทห้า ที่นี่ที่กองทัพไทยเนี่ยเขาเรียกสิ่งอุปกรณ์เครื่อง กระสุนและวัตถุระเบิดนะครับ มันจะไม่เรียกสบห้าเพราะสบห้านี่มันจะเป็นพวกดินส่ง นะครับก็ แต่ชื่อเป็นทางการมาจากเหล่าทัพเขาก็จะเรียกสบห้าเนาะแต่ของเราเราไม่เรียกเราเป็นเครื่องกระสุนระเบิดนะครับ ก็การเสนอความต้องการก็แยกตามสายเลยครับสายพารา สายสรรพวุธ แล้วก็สายวิทยาศาสตร์เราก็เสนอความต้องการกองคลังเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ ดำเนินการจัดทำคชด้วยเกี่ยวกับคุณลักษณะเฉพาะนะครับ ก็คือหน่วยต่างๆเนี่ยที่มีความต้องการจะใช้พัสดุก็เสนอความต้องการมาถ้าไม่มีคชใน ของตัวเองก็จัดทำมาเลยกองคลังก็จะเป็นคนรับผิดชอบนะครับแล้วก็ดำเนินการอนุมัติเจ้ากรมให้ นะครับตรงนี้ โดยส่วนมากก็ที่ผมเห็นก็คือจะมีพวก เสื้อเกราะนะเสื้อเกราะของสตกในใครมาจากสตกบ้างครับ เสื้อเกราะอาวุธปืนนะ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นโต๊ะ เก้าอี้ชุด ต่างๆที่ ที่ทำมาให้ให้ทางกองคลังรับรองนะครับก็เป็นเกี่ยวกับเสื้อผ้า นะครับ พักกี่โมงครับเนี่ย เดี๋ยวถึงเวลาแล้วบอกแล้วกันเนาะ อ่าอาวุธปืนนะครับ อาวุธปืนเนี่ย มันจะมีคลังนะครับที่เก็บเครื่องกระสุน อยู่ที่สุสานนะ ใครมาสื่อสารบ้างครับ ก็มีฝากไว้ที่สื่อสาร ส่วนอาวุธปืนเองก็จะอยู่ที่กองคลัง กองคลังตึกยบสองชั้น ก็มีชั้นห้าชั้นสี่ อาวุธปืนก็จะเป็นเครื่องกระสุนที่หน่วยต่างๆส่งคืนมาบางส่วน แล้วก็เป็นอาวุธปืนของยบ ทำหน้าที่เก็บรักษาไว้นะครับ ตรงนี้ถามว่ามันเหมาะสมไหมก็อาวุธมันไม่เยอะ สถานที่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าเก็บในอาคารเนาะ น่าจะเป็นแบบคลังเก็บแบบส่วนเฉพาะแต่เนื้อที่ไม่มีนะครับ ก็ใช้ตรงนี้เก็บนะครับ ก็เดี๋ยววงรอบยิงปืนประจำปีเนาะ ก็ยบก็เป็นคนรวบรวมในส่วนของเรื่องกระสุนพื้นฐานด้วย มาจากยก ยกเป็นคนอนุมัติ ยบก็เป็นคนเสนอความต้องการในการจัดหาให้นะตรงนี้ ก็ตรงนี้ก็ว่าไปแล้วนะครับ ในส่วนของเรื่องคุณลักษณะต่างๆนะฮะตั้งทั้งตั้งแต่สองสปสองสี่นะครับ ก็สปวิทยาศาสตร์ เรื่องเกี่ยวกับทั้งดับเพลิงนะครับ สายพลาธิการนะก็รายละเอียดก็ตามภาพฉายเลยนะครับ เครื่องแต่งกายของสัญญาบัตรประทวนนะ เราทอรอ ทบทอ คลัง ตอนนี้คลัง ใครเคยไปรับของที่กองคลังบ้างครับ เคยไปไหม เดิมทีจะอยู่ตรงสวัสดิการเนาะ แต่ตอนนี้ย้ายไปอยู่ตรงอาคารสองหอเก่าแล้วนะครับ ก็จะมีอาคารทั้งหมดหกชั้น
โอ้ มามามาพ่อพี่น้อง แกงอ่อม อ่อมหมูอ่อมหมู ใส่หยังนี่ใส่เห็ดพร้อมบ่โอ้มีเห็ดพร้อม อืมหมู ผัก ผักหลายอย่างสีลงสีลาวมีเบิดมามาจะคำจะคำนะ อืม อืมสดน้ำมั้ย อืม ยอด